โดยพระอาจารย์ได้นำคณะครูและบุคลากรทุกท่านนั่งสมาธิ พร้อมทั้งบรรยายธรรมถึงความสำคัญของความดีสากลว่า เป็นความดีเบื้องต้น ซึ่งทุกคนสามารถปฏิบัติได้ เมื่อปฏิบัติตามแล้วไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน แต่ช่วยให้เกิดการพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนดีและพัฒนาจิตใจให้ผ่องใสอีกด้วย โดยพระอาจารย์ได้ขยายความและอธิบายในหัวข้อความดีสากล ซึ่งประกอบด้วย มีความรับผิดชอบต่อความสะอาด มีความรับผิดชอบต่อความมีระเบียบ มีความรับผิดชอบต่อความสุภาพอ่อนน้อม มีความรับผิดชอบต่อการตรงต่อเวลา และมีความรับผิดชอบต่อการมีสมาธิจิตตั้งมั่น
ซึ่งเป็น
เพื่อให้คุณครูทุกท่านมีความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น
วิชาผลบุญ นะครับที่เรา วันทาก้มศีรษะเล็กน้อย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จากธุดงคสถานล้านนา
อ่านะครับปวดขายากจะนี่คือท่าแรกก็คือเบญจประดิษฐ์
ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติ ให้กับคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนธีระวัธน์บำเพ็ญ
ท่าอัญชลี
ได้ลองฝึกปฏิบัติจริง
อัญชลีทำไงครับบ่อยๆมันก็จะคุ้นไปเองนะครับ
อาทิ การทำความสะอาด การพับจัดเก็บเสื้อผ้า
มานี้จังหวะที่สองจังหวะที่สามสมมติเรานั่งพับเพียบขวาอยู่รู้สึกว่าเป็นต้นบุญตั้งแต่
และการจัดระเบียบสิ่งของ เพื่อให้คุณครูได้นำความรู้ไปสอนนักเรียนในโรงเรียนต่อไป
ได้แล้วก็
และพักบ่ายได้รับฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อกฎแห่งกรรม โดยทนายชาตรี สูติวราพันธ์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคุณครูมากยิ่งขึ้น ซึ่งคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนธีระวัธน์บำเพ็ญ ต่างตั้งใจเข้าร่วมทุกกิจกรรม เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป ซึ่งทางโรงเรียนมีเป้าหมายเพื่อให้บุคลากรเป็นคนดีมีศีลธรรม
ครั้งหนึ่งนะครั
รักษาศีลเสียสละ รักองค์กร
บ
และทำงานเป็นทีม เพื่อเป็นครูดีศรีธีระวัฒน์
ท่าที่สองก็ประนมมือขึ้นนะครับ
แก่นักเรียนและโรงเรียนต่อไป